Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาเล่าให้ฟังครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดพอร์ตสำหรับเทรดทองเป็นมือใหม่ สนใจอยากจะมาเทรดทองหรือแบ่งพอร์ตมาเทรดทองนะครับ Money Hero นำโดยอาจารย์ออฟนะฮะเราเตรียมเปิดกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มใหม่เลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะมาเทรดทองเริ่มเรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงสมัครเปิดบัญชีที่ลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ ใต้คลิปนี้ โอเคไหมครับ แค่นั้นนะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ากลุ่มได้เลย สงสัยอยากจะได้ข้อมูลอะไรยังไงนะครับ สามารถสอบถามผมโดยตรงได้นะฮะที่ ไลน์ at Money Hero อันนี้เป็น ไลน์ ของผมเองนะครับ ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่สมัครมาก่อนหน้านี้อ่ะเล่าให้ฟังงี้แล้วกันนะครับ คือ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยมีหลาย ๆ คนที่สมัครเข้ามา แล้วก็เข้ากลุ่มไลน์อีกกลุ่มหนึ่งไปแล้ว ตัวนั้นน่ะจะเป็นเป็นกลุ่มที่เขาเทรดกันอยู่แล้วนะพอเข้าไปก็จะงงๆนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเปิดกลุ่มใหม่เลย เป็นกลุ่มสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะ เนาะเออใครที่ไปเข้ากลุ่มนั้นแล้วนะครับ อยากจะมาเข้ากลุ่มมือใหม่ รบกวน หลังไมค์มาหาผมนิดนึง ผมจะส่งลิงก์กลุ่มใหม่ให้ โอเคไหมครับ ตามนี้เลยนะฮะอ่ะพัฒนาตามนี้โอเคนะครับเนี่ยถ้าเปิดสมัครเรียบร้อยแล้วอ่ะโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งรายละเอียดเรามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการอัปเดตนะครับ หุ้นที่ให้ไว้เมื่อ วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ มีใครบ้าง บี ที เอส ตรงนี้ยังไม่น่าสนใจนะครับ บี เอช นานเป็นไง ลงต่อเรียบร้อย แต่ว่า บี เอช เนี่ย เนื่องจากมันไป reject นะครับ ในตำแหน่งของ gap เลย ก็มีโอกาสที่จะ โดดขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า บี เอช เล่นเหนือ สองสามหก อันนี้น่าสนใจเลยนะ อะลองดูนะครับ ต่อด้วย CENTEL นะครับ CENTEL อ่ายังคงลงต่อครับ เค ที บี หนาเรียบร้อย เรียบร้อยเลยตรงนี้ไม่ไม่สนใจแล้วนะครับ เอ็น อาร์ เอฟ เรียบร้อยครับ for สองจุดศูนย์แปด นะฮะ อ่าน่าจะ for อีกนะครับ เพราะว่าดูจากแรงขายเนี่ยดูดิ อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านก็น่าจะสาม for นะสำหรับ เอ็น อาร์ เอฟ นะครับ อ่า ที อาร์ พี ยังไม่สวยนะครับ ยังไม่น่าสนใจ เอ็กซ์ พี จี ล่วง โอ้โห เฮ้ย มีแรงดึงกลับว่ะ <laughs> เออ มีแรงดึงกลับ เพราะว่าดูช่วงท้ายเกมเนี่ย ยัง ยังหลุดโลอยู่เลยนะครับ ตรง ตรงเนี้ยก็ยังไม่น่าสนใจนะครับ แนวรับอยู่ที่ แปดสิบห้า ตังค์ ว้าว ว้าว อ่า โอเค พักได้ค่อนข้างสวยครับ เอส จี ซี โอเค พักไม่มีปัญหาครับ แอปโก้ โอเคนะครับ ตำแหน่งนี้ใช้ได้ครับ สีไทย โอเค อ่ะ ไม่เลวร้ายฮะ อิชิ นี่สวยเลย บี เอ อ่ะ เป็นการพักตัวครับ ทิปโก้ พักตัว บี เอส อาร์ ซี สวยนะฮะ J Park J Park เนี่ย มันนานเกินไปแล้วมันหลุดลงมาก็ ใครจะรอก็รอนะครับ แต่ผมว่ามันนานเกินไปแล้ว จะขายก่อนก็ได้ฮะ เอส วี ไอ อ่ะ อันนี้ไม่เสียแรงที่ให้เฝ้าถึงสามรอบ สุดท้ายเด้งขึ้นไปแล้ว ใครที่ขึ้นมาอย่างนี้นะ แบ่งขายทำกำไรไปก่อน ที่เหลือก็ปล่อยรันนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อ ทีนี้เรามาเช็ค ดัชนีนะครับ อ่ะ มีแรงฮึดมาช่วงท้าย ช่วงท้ายจริงๆครับ ขอดู time frame ห้าที นี่นี่นี่ มาช่วงท้ายเกมจริงๆครับ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ยัง ยัง ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ชะตาเลย แล้วก็ขึ้นมา มาเบรกในกรอบจริงๆอ่ะ คือเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที แล้วก็ช่วง สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็กลับคืนขึ้นมานะครับ ถ้ายังแข็งขันได้แบบนี้นะ ไอเนี่ย อย่างนี้ใช้ได้เลยนะ คือบางคนบอกว่า เอ้ย มันยัง มันยังไม่ ไม่ได้มีการพักตัว ไม่เป็นไร ไม่สนใจ จะพักตัวไม่พักตัวไม่สนใจ แต่การกลับคืนขึ้นมายืนอย่างเงี้ย โอเค ใช้ได้เลย ขอวันนี้นะครับ นะ วันที่ ยี่สิบ เนี่ย วันที่ ยี่สิบ ต้องยืนเหนือ สามหนึ่งศูนย์ นะ แล้วไม่ต้องสนใจ สามหนึ่งศูนย์ เลยต้องแบบกระชากขึ้นไปเลยนะครับ แท่งแรกเนี่ย เนี่ย แท่งแรกเนี่ย ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแท่งที่สองที่จะตามมานะครับ ต้องไม่เห็นฝุ่น วันนี้เอาให้ดีนะ มีโอกาสกลับตัวได้นะ เพราะว่าแท่งแรกมันนำมาแล้ว มีโอกาสกลับตัวก็ให้ถ้าให้ดีก็คือไปชนที่ หนึ่งสามสองห้า ไปเลย จะเป็นการกลับตัว กลับตัวนะครับ นะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นการ rebound นะ มองว่าเป็นการกลับตัว ในกรอบระยะหนึ่งเดือนนะ ให้จับสัญญาณดีๆ รอดูตอนเช้ามีโอกาสเปิดโดดได้นะสำหรับเซ็ต คนด่ากันระงมเลยใช่ไหม อะไรนะ ตลาดหุ้นที่ตกต่ำที่สุดในโลกอะไร มาดูที่ เอส ห้าสิบ อ่ะ เอส ห้าสิบ ไม่ได้สวยเท่ากับเซ็ตนะ นะครับ แต่ว่าทรงก็โอเคครับ เอส ห้าสิบ ต้องเล่นโซนเหนือ แปดหนึ่งเจ็ด เท่านั้น ถ้าต่ำกว่า แปดหนึ่งเจ็ด เนี่ย มันยังไม่มีจุดซื้อนะครับ สำหรับถ้าจะมองโซนนี้ในระยะสั้นเนี่ย จะมองเป็นขาขึ้นแล้วนะ ยังไม่มีสัญญาณขาขึ้นนะ แต่ผมจะมองเป็นขาขึ้นแล้ว เพราะมัน มันมีตัวนี้เข้ามา แต่อย่างไรก็ตามถ้ามันไม่ได้ถึง แปดหนึ่งเจ็ด ในวันนี้นะฮะ ถ้าไม่ถึงแล้วออกข้างเนี่ย ก็ยังคงมองลงอยู่ โอเคไหม แผนไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะฮะ คือ trigger point คือ แปดหนึ่งเจ็ด ของ เอส ห้าสิบ นะถ้ายืนไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ ก็ยังมองลง แต่ถ้ายืนได้คือกลับตัวเลย เปิดสัญญาณ call ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เล่น ดี ดับเบิลยู อ่ะมาดูครับ วันนี้มีหุ้นตัวไหนที่จะต้องระวังนะครับ ตัวแรกคือ จี พี เอส ซี ตัวนี้เป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ สัญญาณแบบนี้เนี่ย อันนี้ระวังสัญญาณหลอกนะครับ เอส เอ็ม จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ ที แอล ไอ นะครับ เหมือนกัน เห็นว่าเป็น hammer ข้างล่างเนาะ ก็เป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ เอ พี นะ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นการเด้งเพื่อลงนะครับ ยังไม่ใช่จุดที่น่าสนใจ เอ พี มีโอกาสที่จะหลุดลงไปได้ลึกได้ไกลนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ออร่า new low all time low นะครับ ก็ผมคิดว่าหลุด สิบ บาทอะสำหรับออร่านะสำหรับแบม แบมในเกิด new low เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสหลุด เจ็ด บาทได้ด้วย ยังยังไม่ใช่จุดเล่น ไม่น่าเล่นนะครับ บี วาย ดี อย่างเงี้ย คนถามมาเยอะมากๆเลย คนคิดว่าเป็นรถไฟฟ้าด้วยซ้ำไปนะฮะ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่จุดเล่นนะครับ ต้องเป็นจุดที่ต้องระวัง ซีฟาร์มเหมือนกันนะครับ แต่คนก็ถามเข้ามาว่า เอ้ย รับได้ยัง รับได้ยัง ไม่ใช่นะครับ มัน มันใกล้นะครับ แนวรับทางจิตวิทยาอยู่ที่ หนึ่ง บาท แต่คิดว่าไม่อยู่นะครับ น่าจะหลุด แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะต้องระวังเนี่ย บี บี เอ เค อย่างเงี้ย ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่จะต้องเล่นนะครับ เป็นจุดที่จะต้องระมัดระวังตัวนะ ถ้าเด้งก็เด้งสั้นๆครับ เป็นการเด้งเพื่อลงต่อ ต่อมาไปดูชุดหุ้นสวยของเราครับ ตัวแรกคือ เดลต้า เดลต้ารอดูการพักตัวก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาพักแถวๆ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บวกลบนิดหน่อยฮะ ช่อง สอง ช่อง สาม ช่องแถวนี้ ซื้อได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณขาขึ้นแล้วก็วิ่งขึ้นไปต่อแนวต้านจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท ถัดมาคือ Synnex นะครับ Synnex เนี่ยเป็นกรอบ sideway เนาะ แล้วก็ตอนนี้มันเริ่มยก low แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านรอบนี้จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับ stop loss จะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ก็อาจจะ run ได้ใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เอส เอ็ม ที อันนี้น่าสนใจเลยนะฮะ ขึ้นมาอยู่ในโซนบน จริงๆเขาขึ้นมาประมาณ สอง อาทิตย์แล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ครับ volume มาได้ค่อนข้างดีครับ มีโอกาสเบรกสามบาท ก็แนวต้านประมาณ สามจุดสาม ฮาน่า อันนี้ใบพัดเลยนะครับ สวยงามมากนะ ตำแหน่งเกิดดีแบบดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในกรอบ หนึ่ง สัปดาห์ หลังจากนี้ผมคิดว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะแล้วก็อาจจะอาจจะขึ้นไปแตะแถวๆ ห้าสิบเอ็ด บาทได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Neo Neo ฝากเฝ้าหน่อย อันนี้ผมเตือนมา สองสาม คลิปแล้ว เออ ก็ฝากดูหน่อยแล้วกันนะครับ Stop Loss Neo จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ บี ซี พี นี่นะครับ กับตัวแล้วก็มี gap ขึ้นมานะครับ จริงๆ ตำแหน่งการเกิด gap เนี่ย มันไม่ มันไม่ควรจะเกิดด้วยซ้ำนะ <laughs> ไม่ควรจะเกิดหน้าตาแบบนี้นะฮะ แต่ไหนๆก็เกิดแล้วก็ stop loss สามสิบห้าจุดห้า นะครับ แนวต้านประมาณ สี่สิบจุดห้า ที ซี อ่า ยังคงมอง อ่า กรอบขาขึ้นระยะสั้นได้นะครับ แนวต้าน แปดจุดสาม stop loss อยู่ที่ เจ็ จุดห้าห้า นะฮะอิชินะกรอบกรอบ sideway นี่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 กรอบ sideway กับตัวเป็น double bottom พอดีนะครับ อันนี้ก็ยังฝากดูต่อนะสำหรับอิชิแนวต้านอยู่ที่ สิบแปดจุดหก เลยนะครับ อีกไกลเลย stop loss ไว้ที่ สิบหกจุดสอง ก็ได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Advice Advice ตามตรงเลยคือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะฮะ แต่มันไปดันไป reject ในตำแหน่งแนวรับพอดีเลยฮะ อันนี้คือพอดีจริงๆฮะ เนี่ยฮะ สี่จุดสองสอง ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแนวต้าน สี่จุดหก มองแค่นี้พอนะครับ เอาเป็นว่า Advice ในวันนี้ถ้าเล่นต่ำกว่า สี่จุดสองสี่ ไม่ต้องสนใจนะ ถ้าเปิดเหนือเล่นเหนือ สี่สองสี่ เนี่ย โอเค เล่นได้ตามได้นะครับ stop สี่จุดศูนย์หก นะฮะ จบไปแล้วนะครับ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะ ใครอยากได้คอนเทนต์พิเศษจากช่องนะครับ ดูใน YouTube เลยนะฮะ สามารถกดสมัครที่ YouTube ได้เลยนะครับ จะไม่มีการโอนเงินเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือต้องสมัครผ่านช่องทางของ YouTube เท่านั้นนะครับ กดสมัคร ถ้าหาปุ่มสมัครไม่เจอก็แอดไลน์มาถามผมได้นะครับ ที่ ไลน์ at Money Hero นะฮะ อ่ะ ผมเรียงคำถามให้ใหม่ ขอบคุณการวิเคราะห์กระชับสไตล์จารย์พืชขอบคุณครับ ถ้าดอย put SET ห้าสิบ stop loss ที่เท่าไหร่ อ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราเรา put กันมานานมาก มันต้องกำไรมหาศาลเลยนะ หรือว่า ตัดสินใจมานานแล้วก็มา put วันที่มันกระชากขึ้นมาพอดีวะ เออถ้าถ้าไป put วันที่กระชากขึ้นมาพอดีต้อง cut เลยครับ ไม่ต้องหาตำแหน่งของการ stop นะฮะ ฮาน่าใช่ลักษณะใบพัดหรือเปล่าใช่ครับ วาย จี จี เกิดอะไรขึ้นครับทำไมโดนเทหนักมากๆ วาย จี จี โดน force sell หลายๆตัวโดน force sell นะครับในในวันในเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะ รอด TTB เพราะช่องนี้เลย บี ที เอส ก็ห้ามบ่อยมากๆจริง เราห้ามบ่อยจริงๆนะฮะ ห้ามจนคนเบื่อว่ามึงจะพูดอีกแล้วมึงจะพูดทำไมเนี่ย ตลาดน่ากลัวมากหุ้นลงไปฟอร์หลายตัววันนี้ อาจารย์เทรดหุ้นอเมริกาหรือต่างประเทศบ้างไหมคะ ไม่ได้เทรดนะครับ ก็ รอหุ้นไทยอย่างเดียวนะครับ กดตังมารอแล้วนะฮะผมยอมนับถือหัวใจคนเล่น next วันนี้จริงๆ เจ้ายังไม่เอานับถือสุดๆ มันเป็นยังไงบ้างวะ <laughs> เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ไม่ได้อัปเดตมานาน แต่ก็เตือนมาตลอดนะสำหรับ next นี่ยังลงต่อนะครับ มีคนเอาใช่ไหมเออ ก็ลงต่อฮะ เจมาร์ทแนวรับ สิบสองจุดหก น่าจะจบรอบแล้ว เจมาร์ทรอบสั้นมาก เนี่ยรอบสั้นมากนะครับ ไม่ไม่มีแนวรับแล้วนะครับ อ่าสบายไม่มี bid เลยทำยังไงดีครับ มันติดฟอร์ครับ มันเลยไม่มี bid นะฮะ อยากออกแต่ออกไม่ได้ โอเค ก็ต้องหาช่องออกนะครับ แล้วควรช้อน เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวนะ คุณพี่คนเดียวกันปะวะ คนเดียวกันเลยเว้ย เอาวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สบายไม่มีบิดเลยทำยังไงดีอยากออกแต่ออกไม่ได้ แต่ใจหนึ่งก็อยากจะช้อน คุณพี่เอาดีๆ เอาดีๆฮะจะเอายังไง ผมพูดมากไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะว่าผมบูลลี่ เออ นะพี่ไปไปตัดสินใจดีๆนะฮะว่าจะเอายังไงมันลงมาขนาดนี้เนี่ยมันมันไม่น่าช้อนอยู่แล้วอ่าส่วนตัวผมผมตอบกลางๆเนาะอ่ามันมันไม่ควรที่จะช้อนนะครับควรที่จะหารูออกอย่างเดียว อ่ะส่วนมันไม่มีบิดเนี่ยมันเกิดจากมันติดฟอร์นะครับขอบคุณข้อมูลดูคลิปจำพึ่งตั้งแต่เริ่มเทรดจนตัดสินใจ วี พี สอง ได้ความรู้และบทเรียนก็ยังเทรดชอบในความความตรงจริงใจโดยเฉพาะดูน้องเวลาทุกเช้ายิ้มไปกับความน่ารักขอบคุณมากๆนะครับ สนับสนุนโดยไม่ ไม่ดูข้ามโฆษณา <laughs> ขอบคุณมากครับ เยี่ยมมากเลยนะฮะบางโฆษณาเนี่ยมันยาวยาวผมเคยเปิดแล้วแบบโฆษณาสามสิบนาทีเหมือนมันเอาคลิปคลิปหนึ่งมาให้เราดูเลยก็มีนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอบคุณมากนะ รบกวนสอบถามแนวรับแนวต้านเนอร์วอสองอ่ะมาดู น่าสนใจไหมเนอร์ เนอร์วอสอง โอเคอ่ะมันค่อนข้างชัดอยู่นะครับแนวรับก็ประมาณแปดสิบสองตังค์ครับแนวต้านบาทสิบแปดตอนนี้ยังไม่น่าสนใจนะครับกลางๆขอบคุณอาจารย์พืชที่เป็นที่พึ่งให้พวกเราขอบคุณทุกคนเช่นกันนะครับขอแนวโน้ม อี เอ อี เอ นี้ไม่สวยอยู่แล้วอันนี้ผมเตือนและเป็นสมาชิกด้วยเป็นเก้าเดือนแล้วนะครับอันนี้เตือนมาตลอดทางเนาะสำหรับ อี เอ แต่ Home Pro เนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่ครับ ขาลงทั้งคู่ครับผมลงมาเยอะขอแนวรับไม่มีแนวรับทั้งคู่นะครับโอเคอ้าวจบแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ค่อยมีคำถามแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจนะครับก็หวังว่า วันนี้จะขึ้นนะ เออสำหรับเซตนะเพราะว่าเบื่อแล้วเนาะ มันลงมานานแล้ว ต่อให้ไม่ขึ้นวันนี้ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นะครับ ที่มันจะกลับตัวเป็นคลื่นในกรอบในกรอบลักษณะอย่างนี้ครับ นะมันต้องเป็นชุดของการขึ้นได้แล้วครับเนี่ยเนี่ย แต่มันจะเป็นการขึ้นสุดท้ายมันก็จะทิ่มหัวลงนั่นแหละเออแต่ยังไงก็ตามมันต้องขึ้นอย่างนี้มาก่อน นะฮะเนี่ยในกรอบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นได้นะฮะแต่เชื่อเถอะอืมถ้ามันขึ้นจริงๆอ่ะ ที่นี่แหละเนี่ยที่เนี่ย Money Hero เนี่ยเห็นเป็นที่แรกๆแน่นอน เพราะตอนมันลงเราก็เห็นแรกๆเหมือนกันทุกครั้งที่มันเป็นกรอบขึ้นเราก็เห็นแรกๆนะเพราะฉะนั้นจับมือกันไว้นะฮะ สิ่งที่อย่าทำเลยนะคือตลาดร่วงแล้วปิดจอหนีอย่าทำนะ โอเคไหม สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือ เฝ้าติดตามเพราะมันคือเงิน โอเคป่ะมันคือเงินของเราเราอย่ามักง่ายกับเงิน ถ้ามักง่ายกับเขาเขาก็จะมักง่ายกับเราเหมือนกัน ผมเคยได้ยินข้อความข้อความหนึ่งเขาบอกว่าเงินเนี่ยเหมือนสตรี อ่ะฟังดีๆเงินเหมือนสตรีที่เธอไม่เคยหลับไหล นะครับ วันหนึ่งที่คุณไม่ใส่ใจเธอ เธอจะไปจากคุณ อย่าคิดว่าเงินมันง่ายนะฮะนะเงินไม่ได้ง่าย และก็ เราจะต้องตรวจสอบติดตามผลงานอย่างสม่ำเสมอโอเคไม่พูดมากแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย